ผมเชื่อว่าใครหลายคนนะครับที่ใช้กล้องในอนุกรม FE เนี่ยของ Sony นะครับผมและชอบถ่าย portrait น่าจะต้องมีเลนส์1ใน 4 ตัวนี้อย่างน้อย 1 ตัวครอบครองไว้อย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะลองเอามาเปรียบเทียบสนุกๆว่าถ่ายน่ะที่ wide open เลย แล้วเปรียบเทียบ bokeh เนี่ย bokeh เนอะนะอย่างอื่นไม่ดูดู bokeh กับ perspective ที่มันถ่ายทอดออกมา ว่าเฮ้ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มันจะได้เป็น guideline ไม่ได้เปรียบเทียบนะ ไม่ได้เปรียบเทียบว่าอะไรดีกว่า เพียงแต่เป็น guideline สำหรับคนที่มีเลนส์ตัวใดตัวหนึ่งอยู่แล้ว และอยากจะซื้อเพิ่มว่ามันคุ้มค่าไหมที่เราจะจ่ายเงินเพิ่มเลนส์อีกตัวหนึ่งเข้ามาในระบบของเรานะครับ ตัวแรกคือ 50 mm f 1.8 ตัวที่ 2 คือ 85 mm f 1.8 เหมือนกัน ซึ่งตัวเนี้ยคุณนายทุนของผมเนี่ยเมื่อก่อนนะแกใช้ 85 gm 85 1.4 ที่ผมเคยทำคลิปถ่ายพรีเวดดิ้งตัวเขาเองนะครับผม แต่ว่าเขาก็ไป turn ไปเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เพราะว่าความคุ้มค่ามันสูงกว่า มันให้ภาพที่โอเคด้อยกว่า แต่นิดหน่อย แล้วเอาส่วนทางเพิ่มเงินไป แล้วมาโปะเอาเลนส์ตัวนี้ เป็น 135 mm f 1.8 gm ซึ่งใครหลายคนที่เป็นสาย portrait และใช้ตัว Sony FE เนี่ย ผมว่าต้องอยากได้เลนส์ตัวนี้ทุกคนแน่นอนนะไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่อยากได้ให้ฟรีเขาเอานะ เพียงแต่ว่ามันราคามันสูงอย่างนี้เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันว่าคุ้มค่าไหมที่แบบอาจจะเพิ่มเงินอีกสักนิดนึงหรือมีอยู่แล้วแล้วมี 85 แล้วอยากได้ 135 เพิ่มขึ้นนะครับ และตัวสุดท้ายที่จะมาเปรียบเทียบตัว bokeh ให้ดูวันนี้นะครับ ก็คือ 70-200 f 2.8 ตัวนี้ผมเคยทำรีวิวคร่าวๆไปแล้วล่ะ ก็เป็นตัวแทนของความอเนกประสงค์ไวแสง ลองเปรียบเทียบกันดูกับ fix 3 ตัวว่า bokeh ที่มันถ่ายทอดออกมา มันจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ
เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายในสวนสาธารณะนี้เล่นนะครับ ลองถ่ายหลาย ๆ แบบดู ซึ่งเดี๋ยวผมจะติดบน Sony A9 นะครับผมอันนี้เป็น A9 Mark 1 นะครับ ถ่ายเป็น JPEG เลยอาจจะไม่ได้ตั้งค่าอะไรซับซ้อน ตั้ง white balance เป็น Sunny ตั้งโปรไฟล์สีเป็น Standard แค่นั้นนะครับ นอกนั้นก็ถ่ายดู bokeh อย่างเดียวไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เนี่ยอย่างที่บอกได้ในแบบเป็นน้องอาร์ตนะอยู่ด้านหลังนี่เองเอาละเดี๋ยวลองมาดูภาพที่ได้จากเลนส์ทั้ง 4 ตัวนี้ว่าออกมาแล้วเนี่ย bokeh เปรียบเทียบกันเป็นยังไงนะ เพราะว่าเลนส์นี่ราคาหลากหลายมาก ตั้งแต่หลักไม่กี่พันโหยันหลักหลายหมื่นนะครับผมก็จะได้เปรียบเทียบกันชัดๆไปเลย ชอบแบบไหนเอาละไปเลย
ถึงเวลาที่เรามาดูภาพที่ได้จากเลนส์4ตัวนี้เปรียบเทียบกันซึ่งต้องบอกกันว่าเราไม่ได้เปรียบเทียบว่าอะไรดีกว่าอะไรนะมันเปรียบไม่ได้นะนี่มันคนละช่วงกันทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป็น guideline ในการซื้อเพิ่มนะแนะนำนะหรือว่าเราต้องมี mindset ตรงกันตรงนี้นิดนึงไม่ใช่ว่ามาแบบนี่ดีกว่าอันนั้นราคามันต่างกันมาเปรียบเทียบทำไมนี่ไร้สาระนะคือนี่คือ guideline ในการเรียกว่าถ้าคุณมีตัวใดตัวหนึ่งอยู่เอ๊ะคุณอยากจะได้ตัวนู้นตัวนี้เพิ่มเข้ามาในคลังแสงของคุณอ่ะคุณก็จะได้ดูว่าเอ๊ะมันมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญไหมคุ้มค่าเงินไหมที่คุณจะจ่ายเพิ่มมีเลนส์ portrait อีกสักตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้นะซึ่ง ตัวนี้เราจะดูกันแค่ bokeh นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของค่าแสงเนี่ยมันจะมีแกว่งๆหน่อยเพราะเราไม่ได้ test กันในสตูดิโอผมก็ล็อกแค่ค่า white balance อย่างเดียว ให้มันพอที่จะดู skin tone ได้ แต่ค่าแสงเนี่ยผมปล่อยเป็นโหมด auto ISO ปล่อย auto ISO เลยเพราะว่าวันนั้นนะแดดมันวูบวาบมาก เดี๋ยวก็มีเมฆมีอะไรมันยังไงมันตัวแปรนะมันแกว่งอยู่แล้ว เราไม่ต้องดูตรงนั้น แต่ว่าข้อสังเกตก็คือภาพที่ได้จากตัว 70-200 ซึ่งเป็นเลนส์ซูมตัวเดียวในเนี้ย มันจะให้ค่าแสงที่ under กว่าเพื่อนนิดหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยผม ตรงนี้อาจจะตะข้ามไปในเรื่องของสีสันน่ะหรือถ้าเปรียบเทียบจริงผมอาจจะต้องเพิ่มตัว exposure ขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อจะเปรียบเทียบในเรื่องนั้น แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราจะดูแค่เรื่องของภาพที่ได้ ซึ่งผมพยายามนะ พยายามที่สุดแล้วนะครับ ที่จะ คงตัวแบบให้เท่าเดิม นี่คือปัจจัย fix ผมพยายามที่จะให้ตัวแบบมีขนาดเท่าเดิมในทุก รูปจะได้เปรียบเทียบเพราะว่าในการถ่ายภาพจริงเนี่ยตัวที่เราควรจะต้องยึดไว้ก็คือในการเปรียบเทียบเลนส์ต่างช่วงนะคือให้ตัวแบบมีขนาดเท่าเดิม ที่สุดเท่าที่ทำได้นะผมก็คือทำได้แค่นี้แหละคือมันเป๊ะมันไม่เป๊ะหรอกนะครับผมเอาว่าดูคร่าวๆแล้วกันนี่มันเป็นการ test แบบผิวเผินจริงๆเอาละไปดูภาพที่ได้กันเลยนะ ตัวแรกดูอย่างนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆอย่างเงี้ยเอานี้ลงมานะ โอเคนะ ตัวนี้นะครับผมเป็น ภาพที่ได้จากตัว 50 f 1.8 โอ้ไม่แย่เลยนะสีสัน skin ผมว่ามันใช้ได้นะใช้ได้นะใครบอกว่ากล้อง Sony skin ไม่ดีผมว่าเอ้ยมันไม่แย่หรอกคือถ้าไปเปรียบเทียบมันจริงๆมันนานาจิตตังแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนอะผมยอมรับว่ากล้อง Sony รุ่นเก่าๆอะ skin tone ยังทำได้ไม่ดีแต่ผมว่า gen ใหม่ๆเนี่ยกล้องใหม่ๆหลังๆ Sony ไม่แย่นะทำออกมาโอเคนี่ขนาดเป็นแบบ standard ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมถือว่าโอเคใช้ได้แล้วล่ะนี่คือ 50 1.8 นะครับผมแอบซูมนิดนึงได้ไหมแอบดูความคมหน่อยนึง โอ้ย อะไรมันจะคมขนาดนี้ <laughs> character ของเลนส์ Sony เนี่ยมันคมจริงๆนะคมบาดลึกเลยนะโหนี่ขนาดเป็นเลนส์ราคาไม่แพงหรอแล้วดู contrast ที่ได้จากรูรับแสงกว้างสุดตรงซ้ายบนนี่ดิดูตรงนี้ก็ได้ตรงขอบแว่นสีที่เป็นสีดำๆหรือไล่ผมที่เป็น shadow เนี่ย ดำลึกเลยนะดำลึกเลยนะไม่ได้มีความตกของ contrast และความคม เนี่ยดูเนี่ยการเหลือบสีหรือ chromatic aberration เนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะมันแกล้มาเกือบจะเกลี้ยงอ่ะมีหน่อยนึงมีคลิปเขียวๆหน่อยนึงแต่แบบวันนี้เราไม่ดูเรื่องความคมแล้วกันแอบให้ดูเฉยๆว่าเนี่ย bokeh มันประมาณนี้นะที่ดูรูปแสงกว้างสุดนะขยับไปดูรูปต่อไปเปรียบเทียบนิดนึงเนี่ย โอ้โห85ต่างกันเลยเว้ย50กับ85เนี่ยมันเป็นระยะที่หลายคนพยายามที่จะเลือกว่ากูเอาอะไรดีวะแต่แบบดูเด มันต่างกันมากเลยนะ เนี่ยแล้วฉากหลังมันก็จะดึงเข้ามาสังเกตดูความใหญ่ของตัวนี้ก็ได้ไอตัวหัวมะเขือเทศหรืออะไรเดี๋ยวของที่เป็น เครื่องเล่นข้างหลังเนี่ยไอตัวนี้ถูกบังไปเลยตัวนี้ถูกบังไปเลยมันเล็กนิดเดียวนะแล้วขยายดูตรงท่อนี้ก็ได้ท่อนี้ก็ได้ ปึ้งนี่ฉากหลังมันก็จะใหญ่นี่ผมก็พยายามให้ตัวแบบมันคงเดิมเลยนะแอบดูความคมหน่อยตัว 85 เป็นไง โอ้ยโหดร้ายว่ะโหดร้ายว่ะคมชิบเป่งเลยนี่รูปแสงกว้างสุดนะครับผมขอบม่วงขอบม่วงเป็นไงไม่เห็นเลย contrast ดีด้วยเดี๋ยวจะเปรียบเทียบ2ระยะนี้ผมว่ามันเป็นเลนส์ราคาประหยัดที่ ใครหลายคนน่าจะ เปรียบเทียบว่าเอ๊ะเอาอะไรก่อนดีแต่ความแนะนำผมจริงๆไม่เหลือมากกว่าแล้วก็มี2ตัวไปเลยไม่ได้เป็นไรหรอก ดูเนี่ยซ้ายเนี่ยคือ50นะดูตรง 20 ตัวนี้นะขวานี่คือ85เป็นไงเปรียบเทียบ ขนาดเฟรมอาจจะต่างกันนิดนึงนะก็พยายามแล้วล่ะมันก็ไม่ได้ test กันแบบละเอียดอะไรมากมายแอบดูความคมหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร test ความคมหน่อย มันก็คมทั้งคู่อ่ะไม่ได้ว่าอะไรคมกว่าอะไรมันก็คมทั้งคู่อ่ะ เกินใช้งานแล้วนี่รูปแสงกว้างสุดเลนส์ราคาประหยัดของโซนี่ทำได้ขนาดนี้นะโอ้ เนี่ย ดูเอาเองเลยกันแล้ว bokeh ก็ประมาณนี้แล้วแต่ชอบมันก็ทำได้ดีทั้งคู่นะแน่นอนอ่ะ50มันจะต้องยุ่งเหยิงกว่าเพราะมันจะเก็บ environment ได้กว้างกว่าเป็นธรรมดาพอทางยาวโฟกัสสูงมันก็จะ compress เข้ามาใกล้มากขึ้นนะประมาณนี้ทีนี้ อันนี้85ใช่ไหม ทีนี้ดูอันต่อไปซึ่งเป็นเลนส์หมายปองของใครหลายคนนะก็คือ135 1.8 ดูซิมันจะเป็นยังไงเนาะ ปังโอ้ย สังเกตนอกจากฉากหลังให้ดูตัวคนด้วยให้ดูนะกลับไป85นะ กลับมา135มันจะเป็น portrait แบบมาตรฐานมากขึ้น มันจะแบนขึ้นตัวคนมันจะดูแบนขึ้นแต่มันจะดูแบบ สมส่วนมันจะดูแบบเพรียวมันจะดูอะไรมากขึ้นแล้วฉากหลังก็บีบเข้ามา compress มากๆเลยนะคราวนี้ดูแอบซูมเข้าไปดูซะหน่อยโอ้โหอันนี้ผมว่าคมกว่าทั้ง50ทั้ง85ดูจากเส้นผมดูจากตาโอ้ตายอันนี้ตายบอกว่ามันเป็นความคมอีกระดับหนึ่งนะไอ้นั่นว่าคมแล้วนะไอ้นี่ยิ่งคมกว่าอีกอะแล้ว bokeh เป็นไง creamy แบบโอ้ยครีมไปไหนเดี๋ยวเปรียบเทียบ85กับ135ซะหน่อยเปรียบเทียบ85กับ135ซะหน่อยซ้ายนี่คือ85ขวาคือ135เป็นยังไงเป็นยังไง ฉากหลังอาจจะดู compress เข้ามาอีกไม่เยอะนะไม่เยอะแต่ว่าก็จะได้ความ creamy ที่ผมว่าจริงๆมันก็ creamy ทั้งคู่นะ creamy ทั้งคู่แอบดูความคมดีกว่าแอบดูความคมนิดนึงดีกว่า โอ้ย135 85ที่ว่าคมแล้วเจอ135เข้าไปนี่ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อะไรมันจะคมขนาดนี้เนี่ยดูตาดิ โอ้ยอันนี้ระบบทั้งหมดที่ผมใช้โฟกัสเป็น Eye Focus ของ A9 ซึ่งเหนียวหนึบและใช้ง่ายมากที่ผมใช้มาตอนนี้ใช้เล่นกล้องของนายทุนเล่นทั้ง RP ของน้องอาร์ตเจ้าของ ไอ้เนี่ยในแบบคนนี้แหละเจ้าของกล้อง RP ที่ผมเคยทำรีวิวไว้นะ เล่น Nikon Z6 เล่น A9 โอเคมันคนละ segment อะแต่แบบผมมันชัดมากว่า Eye Focus ระบบโฟกัสของ A9 มันสมราคาจริงๆ ว่ากล้องที่มันแพงอะโฟกัสมันแม่นมาก เพราะนั้นไอ้เรื่องว่าโฟกัสหลุดเนี่ยไม่มีบอกเลยว่าไม่มีคือมันคมได้อย่างเงี้ย แล้วดู 135 ดิป๊าทะป๊าทะป๊าทะอ่ะเดี๋ยวไปดู 70-200 ซะหน่อย 70-200 ซะหน่อยอ่ะอันนี้ 135 นะ 1.8 ไปดูที่ 200 นิดนึง มันจะ under หน่อยนึงนะผมขออนุญาตปรับนิดนึง ปรับ exposure ขึ้นหน่อยนึง ให้มันดูแบบ bright ๆหน่อยแล้วกันนะ มันจะได้นั่นหน่อย คือไม่รู้เหมือนกันมันวัดมา under หน่อยนึงอะเพราะนั้นเวลาดูหลังกล้องมันจะเหมือนว่าเลนส์ fix มันจะใสนิดนึงอ่ะ อันนี้ 135 นะ ปึ้ง มา 200มิลลิเมตร f 2.8 นะครับ ก็คือซูมสุด เปิด wide open เลย ก็ลองดู ผมว่าไม่ต่าง พอตีบจาก 135 ไป 200 นี่ผมว่าไม่ต่างอย่างมีนัยสำคัญอ้าวเด้งมา develop ซะงั้นอ่ะเดี๋ยวอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เปรียบเทียบให้ดูนะ ผมจะเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้ระหว่าง 135 กับ 200 ให้ดู อ่ะเนี่ยดูตีบดูไม่ใช่ดูตีบ ดูเรื่องของไอ้ฉากหลังที่มัน compress เข้ามา ผมว่า 135 แอบเบลอร์กว่าหน่อย 135 แอบเบลอร์กว่าหน่อย ดูจากเสา แต่ 200 มันก็จะ compress เข้ามาใกล้กว่าหน่อย ทีนี้เรามาดูความคมหน่อยนึง ความคมสักนิดนึงดิ ตามหลักเลนส์ fix มันต้องคมกว่าแล้วล่ะ แล้วเลนส์ fix เกรดโคตร super pro อย่าง GM เนี่ย ยังไงก็มันควรจะต้องกินเลนส์ซูมแบบ GM ใช่ไหมคมกว่า 135 คมกว่า คมน่าเกลียด 135 นี่เป็นเลนส์ที่คมน่าเกลียด น่ากลัวมากเลยนะ คมอะไรขนาดนี้ ดูสิ แต่ว่า 1 ถามว่า 70-200 ที่ปลายสุด wide open ซึ่งจะเป็นจุดอ่อนที่สุดของเลนส์ซูมอยู่แล้วนะ wide open ก็คือซูมไกลสุด wide open นี่จะเป็นจุดที่มัน drop ที่สุด ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ ไม่แย่ ความคมมันใกล้เคียงกับตัว 85 1.8 มากๆเลย เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยไม่แย่เลย ก็ให้เปรียบเทียบกันไปดูนะอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อไปบ้างแนวนอนบ้างเดี๋ยวแนวนอนบ้างเดี๋ยวอ่ะอันนี้ไปไวขึ้นแล้วกันนะ อันนี้ 50 85 โอ้โหต่างกันไหม50 ดูนะ 85โอ้โหยังกับคนฉากหลังคนละที่ ความจริงที่เดิมนะนี่ที่เดิมปุ๊บตัว 50 มันกว้างปุ๊บแล้วมันก็จะไปเก็บพวกท้องฟ้ามาด้วย แต่พอเป็น 85 ปุ๊บฉากหลังมันจะ compress ก็มาละไอ้พุ่มนี้ compress ก็มาละท้องฟ้าเริ่มหายไปมันกลายเป็นเหมือนคนละฉากจาก 85 ไป 135 ซิอุ้ยกลายเป็นเริ่มไม่รู้เรื่องและนั่งที่ไหน <laughs> เนี่ยดูดีนะ85 135 โอ้โหอ่ะ135 ไป 200มิลลิเมตร f 2.8 ซิปัง โอ้ อันนี้ใกล้นะ เนี่ย 135 ไป 200 อ่ะ ไล่กลับมาอีกทีดูนะ เร็วๆนะ 50 85 135 แล้วก็ 202.8 เป็นไง น่าจะเริ่มเห็นภาพเปรียบเทียบในการซื้อเลนส์ตัวต่อไป ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะมีเลนส์ตัวนี้นะ เพราะมันราคาประกันร้านไม่แพงไม่กี่พันเอง น่าจะมีเลนส์ตัวนี้ แล้วน่าจะอยากได้อีกตัวหนึ่งที่แบบเหมือนกับถ่าย portrait ที่มัน portrait แล้ว ดึง compress ฉากหลังได้แบบ tight ๆหน่อยเงี้ย โอ้ผมว่าเลือกยากเลือกยากเอาจริงๆ อ่ะตัวนี้ตัวประหยัดหน่อยใช่ไหม แพงขึ้นมาหน่อย หรือเอาแบบซูมอเนกประสงค์ อ่ะอันต่อไปแล้วกัน 50 อันนี้ 50 1.8 นะ มองทางซ้ายบนเนี่ยนะครับผม ดูอันต่อไปซิ85 โอ้ต่างกันเว้ย ต่างกันเว้ย 85 ไป135สิ โอ้โห อันนี้แบบภาพมันโคตรแบบมืออาชีพเลยนะ ดู perspective มันดูมาตรฐานมากเลยอ่ะ แล้ว200 ไอ้200 กับ 135 นี้มันไม่ต่างเท่าไหร่วะอ่ะไล่กันมาอีกทีเด้50 อันนี้จะดูแบบจริงๆอ่ะถ้าไม่มีอะไรเปรียบเทียบมันก็ใช้ได้แล้ว ถ่ายลงถ่ายเล่นหรือในถ่ายเต็มตัวในหลายจริงจังในหลายกรณีมันก็ใช้ได้แล้วล่ะ เพียงแต่พอไปเจอ 85 นะ 85 ปุ๊บ มันก็จะดู portrait มากขึ้นใช่ไหมแล้วดูฉากหลังดิ โอ้โหแม่งสวยชิบหายเลยว่ะ 135 ก็จะกลายเป็นแบบ โอ้โห มึงโปรไปไหนเนี่ย แล้วพอเป็น 200 อันนี้ไม่ต่างมาก แต่ได้เรื่องความอเนกประสงค์ ดูเต็มตัวแนวตั้งกันซะหน่อย เพราะหลายคนไปถ่ายอีเวนต์เช่นว่าคุณเป็น เช่นถ่ายวิ่งอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ compo มันจะเป็นแนวตั้งเต็มตัวใช่ไหมลองดูซิ50 1.8 เต็มตัวนี่ก็ยังทำละลายหลังได้ใช้ได้เลยนะ ไม่แย่เลยนะ เพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าฉากหลังอันนี้มันค่อนข้างที่จะทิ้งไกลนิดนึง เราอาจจะดูการไล่ระดับการเบลอที่ยากได้ก็ได้มันก็จะเริ่มเบลอแถวๆตรงนี้เนาะ50 ก็ใช้ได้แล้วล่ะ ถ้ามันอยู่ตัวเดียวไม่ได้มีปัญหา แต่พอเราไปเปรียบเทียบกับ 85 ปุ๊บ ของมันต้องมีทั้งคู่ <laughs> ไอ้คู่นี้มันต้องมีทั้งคู่เนี่ยจริงๆถ้าไม่ต้องเลือกเพราะราคาโอเคมันอาจจะต่างกันอะแต่ว่ามันมีทั้งคู่มันก็ไม่ได้กระเป๋าฉีกมากนะก็ค่อยเก็บเงินมาอ่ะลองดูนะ50 เห็นปะ85 ไม่เหมือนกัน มันเหมือนเลนคนละช่วงแล้วมันให้ฉากหลังคนละแบบเลย ไม่ต้องเทียบ มีทั้งคู่เลย มีทั้งคู่ป้ายยาช่วงนี้ป้ายยา แล้ว85แล้ว35อันนี้สิ โอ้อันนี้แล้วแต่งบ ผมว่าอันนี้ใช้แทนกันได้คุณก็จะได้ฉากหลังที่แบบ tight เข้ามา professional เข้ามา แล้วก็เหมือนกับละลายหลังจนแทบจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ แต่ตามงบอ่ะยังไง135มันก็ให้ฉากหลังที่แบบดูเป็น professional look มากกว่าเนาะดูละลายสวยชิบหายเลยโคตรเท่เลย แล้วก็ 200พอเป็น 200 2.8 มันก็ผมว่าความละลายเนี่ยดูใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าแค่การ compress ของมันไม่เท่ากัน 200 มันก็จะ compress กว่า แต่ถามว่าเทียบกับ 135 เนี่ยอ่ะเทียบกับ 135 เทียบกับตัวเลนส์โปรนิดนึง เนี่ยผมว่ามันไม่ถึงกับโอ้135 กับ 200 เลขต่างกันเกือบเท่า ไม่ขนาดนั้น ดูเด็ พอทดแทนกันได้ พอทดแทนกันได้ไม่แย่ไม่แย่ นะไล่ตัวเต็มตัวมาอีกทีนะ 50 85 135 แล้วก็ 200เอาล่ะ เดี๋ยวไป Head and Shoulder กันนิดนึง Head and Shoulder เนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นเรื่องของฉากหลังมากนัก ฉากหลังมันจะน้อย เพียงแต่ว่าอยากจะให้เห็นเรื่องของ perspective ของตัวแบบที่มันถ่ายทอดออกมาว่า เลนส์แต่ละตัวพอเราเข้าไปบี้ใกล้ๆเนี่ยคราวนี้เราจะเห็นเรื่องความแตกต่างของตีบชัดเจนละ 50 85 เห็นไหม50 85 นี่โคตรต่าง เนี่ยพอกลับไปกลับมาจะเห็นเลยว่า 50 มันจะป่องๆ เวลาเราเข้าไปบี้เนี่ย 50 85 50 85 แล้ว 85 ไป 135 สิ อันเนี้ยต่างน้อยลงตัว 135 มันจะแบนขึ้น แล้วไปที่ 200 อันนี้แบนแตะเลย <laughs> แบนแตะเลยแต่เห็นหูชัดเนี่ยพวกทางยาวโฟกัสสูงๆมันจะเห็นหูเยอะหน่อย ถ้าทางยาวโฟกัสต่ำๆมันจะเห็นหูน้อยนิดนึง ยิ่งคุณแบบเหมือนทางยาวโฟกัสสั้นๆเลยนึกออกไหมเอาเลนส์วายไปจ่อเนี่ยมันจะแทบไม่เห็นหูเลย เปรียบเทียบนะ 50 85 135 แล้วก็ 200 ส่วนถ้า Head and Shoulder นี่ฉากหลังมันละลายอยู่แล้ว ละลายเกลี้ยงอยู่แล้ว เนี่ย 50 85 135 200อ่ะเนี่ยก็ประมาณนี้ให้เห็นภาพกันชัดๆนะว่า เลนส์ทั้ง 4 ตัวเนี่ยให้ bokeh เป็นประมาณไหน นี่เป็นการเปรียบเทียบแบบผิวเผินจริงๆนะ ดูแค่เป็น guideline ในการซื้อได้เฉยๆ อาจจะไม่ได้เป็นอะไรเป็นสาระสำคัญมากนัก ไม่ได้เป็นรีวิวเชิงลึกนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะซื้อเลนส์ portrait ตัวที่ 2 ต่อจากเลนส์ตัวแรกที่คุณมีนะ เอาละวันนี้ไปแค่นี้หวังว่าน่าจะชอบกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครั้งหน้าจะมาเปรียบเทียบเลนส์ของค่ายอะไรสำหรับการ portrait รอดูกันรอดูกัน วันนี้ไปแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ